Fan United News ครับ ทางช่อง YouTube Fantasy 800 นะครับ เมื่อคืนวันอาทิตย์ครับ แฟนผีทั้งหลายนี่ก็หงุดหงิดผิดหวังกับผลงานของพลพรรคปีศาจแดงครับที่โดนแอสตันวิลล่ากระหน่ำใส่ สามหนึ่ง นะครับ หลังจากที่ไม่แพ้ใครมา เก้า เกมติด ไอ้สิ่งดีๆสถิติสวยหรูมันก็พังทลายลงนะครับ เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆ พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ย ทีมเยือน เก็บชัยชนะได้หมด ยกเว้นแค่อาคันตุกะจากแมนเชสเตอร์ครับที่บอบช้ำกลับจากมิดแลนด์นะครับ เอริค เทน ฮากโดนเพ่งเล็งอีกแล้วนะครับกับเรื่องของการจัดตัว เพราะว่าเขาเลือกใช้จอนนี่ฟานเดอร์เบก ลงเล่นแทนบรูโน่แฟร์นันด์ที่ติดโทษแบน ซึ่งมันค้านสายตากับแฟนผีหลายคน ที่คิดว่าทางออกของตำแหน่งบรูโน่เนี่ย มันควรจะเป็นคริสเตียนเอริกเซนขยับขึ้นมา แล้วก็ให้สกอตต์แม็กโทมิเนหรือเฟร็ดเนี่ยลงเป็นห้องเครื่อง เล่นกับคาเซมิโร่ นะครับ ตรงนี้เนี่ยพอเป็นฟานเดอร์เบก มันก็คล้ายๆกับเกมกับเรอัลโซเซียดคือเหมือนกับต่อให้คู่แข่งเขาหนึ่งคน เพราะฟานเดอร์เบกไม่สามารถทำประโยชน์ใดๆได้นะครับ และก็เล่นแบบไร้ตัวตน อยู่ในตำแหน่งที่เพื่อนจ่ายไม่ได้ เกมลุกไม่ทำ เกมรับไม่ช่วย ทุกอย่างมันก็จบเฮนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความผิดพลาด ทุกครั้งที่ยูไนเต็ดพลาด วิลล่าลงโทษอย่าง โหดเหี้ยม แล้วก็ เด็ดขาดเฉียบคมครับ เริ่มจากลูกแรก การดึงเอาวิกตอร์ ลินเดเลิฟออกจากตำแหน่ง แล้วก็แทงทะลุย้อนลอยในที่ว่าง ที่ลินเดเลิฟ ผละมาเนี่ย มันก็กลายเป็น ลูกเบิกร่องของเลออนไบลี่ ซึ่งตรงนี้ลิซโดนมาติเนสไม่สามารถที่จะไป cover ได้ และจากนั้นเนี่ยลิชา ซึ่งภาพรวมเนี่ยเขาเล่นได้ดีนะ แต่มันมีจุดผิดพลาด ประตูที่สองเนี่ยเขาก็ จับบอลไม่ดีกลายเป็นโดนฉกก่อนที่ลุคชอ จะมา ทำฟาวล์จนเสียฟรีคิก และลูก้าดินปัดเข้าไปนะครับ ซึ่งจุดนี้เทนฮากเองเขาบอกว่า มันดูเหมือนว่าระยะจากจุดตั้ง ของ ฟรีคิกเนี่ยกับกำแพงเนี่ยมันห่างเกิน สิบหลานะอ่ามันก็เป็นรายละเอียดที่บางทีนักเตะเนี่ยก็ไม่ทันระวังตัวผู้ตัดสินเองก็ไม่ได้เป๊ะกับกติกาหรือกฎตรงนั้นวิลล่าก็เลยได้ประโยชน์แต่มันมาจากความผิดพลาดของแนวรับยูไนเต็ดนะครับประตูที่สามก็เหมือนกันครับมาร์ติเนสเป็นคนที่ หม่งพลาดตรงกลางสนามแล้วก็ทำให้ วิลล่า สวนกลับฉับพลันยูไนเต็ดเองเนี่ยกำลังเดินหน้าเล่นเกมรุก พอต้องเป็นฝ่ายตั้งรับมันก็มีตัวเลือกได้น้อย แล้วคุณพี่วิกตอร์เดนเลิฟนะครับ ก็เอาแต่ถอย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 อยู่นั่นนะครับทำให้โอลิวัตกินเนี่ย จาก ระยะห่างไกลเลยเลยครึ่งสนามมานิดนึงก็เลี้ยงกินแดนมาด้วยจนกระทั่งเข้าสู่ กรอบเขตโทษด้านซ้าย ซึ่งตรงนั้นเนี่ยยูไนเต็ดมีไปกรอง ในเขตโทษเยอะแต่ถ้าย้อนกลับมาด้านหน้าเขตโทษเนี่ยมันไม่มีตัวเลย เจคอบแรมซี่ก็เลย แปแบบ โล่งๆนะครับซึ่งจุดเนี้ย ถ้าเรา ย้อนกลับไปตอนบรูโน่แฟร์นันด์อยู่เนี่ย เขาจะเป็นคนที่วิ่งตามมามันเป็นเป็นตัวประกบกันนะครับแต่พอเป็นดอนนี่ฟานเบกที่พี่เขาไม่เอาอะไรเลยนะฮะ ลุกไม่ได้รับไม่เอา ก็ เรียบร้อยครับแรมซี่แปรแล้วมันกลายเป็นจุดที่ดับความฝันของยูไนเต็ดเพราะตอนท้ายครึ่งแรก ที่ลุคชอยิงฉลับ แรมซี่เป็นประตูตีไข่แตกเนี่ย แฟนผีรู้สึกว่ามันเป็นการจุดประกายความหวังที่จะมีแต้มในเกมนี้พอโดนลูกสามทุกอย่างก็จบเห่นะครับจากนี้นายก็ต้องไปอ่านใจของเทนฮากดูว่าเกมคาราบาวครับที่เล่นกับวิลล่าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยจะจัดทัพอย่างไรในเมื่อขุมกำลังเตะตัวหลักเนี่ย เริ่มอ่อนล้านะครับมีการเหนื่อยแข้งขาเกาะเป็นข้าวเกรียบ แล้วยังมีเกมฟูลแลมรออยู่ในช่วงสุดสัปดาห์ด้วยนะครับนี่คือความพ่ายแพ้ครั้งที่สี่ของฤดูกาลซึ่ง แฟนผีผิดหวังแต่เอริค เทน ฮากและลูกทีมต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ